เราเริ่มต้นเมนูของเราด้วยกุยช่ายกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาทำตัวแป้ง ตัวแป้งเนี่ยนะครับใช้น้ำสะอาดนะครับเราตั้งไฟเลยแล้วก็ใส่น้ำมันรำข้าวพลให้น้ำมันรำข้าวเป็นส่วนผสมหนึ่งในตัวแป้งกุยช่ายของพลเนื่องจากว่า ตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยครับมีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวครับมีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่มีอยู่สูงครับอย่าง oryzanol phytosterol หรือว่าวิตามิน E นะครับเราใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปผสมกับน้ำครับ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเราจะใส่แป้งลงไปนะครับแป้งตัวแรกที่เราจะใส่นะครับเป็นแป้งข้าวเจ้าครับ75 กรัมตัวที่2นะครับเป็นแป้งข้าวเหนียว25 กรัมครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ เรากวนเลยครับกับน้ำร้อนนะฮะ ยกเข้ายกออกได้นะครับ นี่นะครับเริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ใช้ได้แล้วครับเราเอาออกจากความร้อนเลยครับคนให้ระบายความร้อนนิดนึงนะฮะ และใส่แป้งที่เหลือลงไปครับแป้งที่เหลือได้แก่แป้งข้าวเจ้าอีก1ส่วนนะครับ25 กรัมแล้วก็แป้งมันสำปะหลังครับ25 กรัมเช่นเดียวกันครับค่อยๆนวดนะครับ ให้แป้งเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันครับ หลังจากนั้นนะครับพอได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะนวดเขานิดนึงแล้วก็จะแบ่งแป้งออกมาเป็นก้อนละ15 กรัมนะครับค่อนข้างจะเหนียวนะฮะ พลเอาแป้งนวลนะครับแป้งนวลเนี่ยนะครับเราเลือกใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับโรยที่เขียงเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยวก็จะเอาแป้งออกมาจากหม้อแล้วครับ มือของเรานะฮะก็มีแป้งนิดๆนะครับจะได้ไม่ติดครับเราค่อยๆปั้นเลยครับ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับ ตัวแป้งเสร็จแล้วนะครับเอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้ก่อนนะครับ กุยช่ายครับใส่ซีอิ๊วขาวกระเทียมเจียว น้ำมันรำข้าวบางคนเขาชอบใส่ผงชูรส เราใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนครับ เบกกิ้งโซดาครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เราต้องให้เขาช้ำๆนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไส้ของเราก็จะออกมาสีสดเลยเพราะว่ามีเบกกิ้งโซดาอยู่ด้วยนะครับเอาแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาปั้นแล้วนะครับแป้งนะครับ เราใช้ถุงมือก็ได้นะฮะหรือพลาสติกถุงร้อนถุงเย็นก็ได้นะครับกดลงไปครับให้แบนๆนะฮะการที่เราใช้พลาสติกนะครับทำให้ไม่ติดเห็นไหมครับแล้วก็ทำให้เราทำงานกับแป้งได้ง่ายครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ไส้นะครับ ลงตรงกลางครับ แล้วก็รวบแป้งเข้าหากันครับ บีบเข้าหากันจับจีบให้สวยงามนะครับเสร็จแล้วครับ1ชิ้นครับเราก็พักไว้ได้เลยในลังถึงที่รองด้วย ใบตองนะครับแล้วก็ทาน้ำมันครับทำซ้ำครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ตั้งน้ำในลังถึงให้ร้อนดีนะครับเห็นลังถึงของผมไหมครับดูเผินๆเนี่ยด้านล่างจะดูเหมือนกระทะนะครับใช่แล้วครับเขาเป็นกระทะฮะ ใช้ประโยชน์ได้2อย่างเลยนอกจากเป็นกระทะแล้วก็ยังเป็น ลังถึงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังทำจากสเตนเลสคุณภาพดีคุณผู้ชมจะใช้กระทะใบล่างสำหรับผัดจะใช้สำหรับทอดใช้ได้หมดเลยครับเอาละครับนอกจากกุยช่ายแล้วเราต้องทำน้ำจิ้มด้วยนะครับระหว่างนี้เราจะนึ่ง5นาที5นาทีน้ำจิ้มของเราก็เสร็จพอดีครับสำหรับตัวน้ำจิ้มนะครับง่ายๆเลยครับน้ำส้มสายชูครับซีอิ๊วดำหวานครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำตาล1ช้อนโต๊ะครับ เรานำทุกอย่างเนี่ยครับมาตั้งไฟให้ละลายดีนะครับ แล้วก็เคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีพริกชี้ฟ้าบางคนจะอยากตำลงไปก็ได้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้พลหั่นให้เป็นแว่นๆง่ายๆครับ น้ำซอสของเราละลายดีแล้วนะครับไม่ต้องข้นมากนะครับผมยกออกจากความร้อนนำออกมาพักให้เย็นลงครับ เอาละครับกุยช่ายของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันครับ แป้งสุกดีแล้วนะครับน่ารับประทานทีเดียวครับ เสร็จแล้วครับอีกความอร่อยริมทางนะครับใช้เวลาไม่นานไม่ยากด้วยครับและนี่ก็คือกุยช่ายครับ